各位家长、小朋友们好，今天我们来学习第五课。สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ ห้า กันต่อเลยค่ะ我们来看第五课一看图学拼音เรียนรู้พินอินด้วยรูปภาพ声母พยัญชนะต้น บทที่ ห้า นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเตอ เธอ จากบทแล้วแล้วมา เราเรียนเรื่องอะไรกันก่อนคะ เรามาทบทวนกันก่อนเนาะ ก่อนหน้านี้เราเรียนเกี่ยวกับสระเดี่ยวกันไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมี R O E I U V แล้วก็ปู พัว มัว ฟัว บทที่ ห้า เราก็เลยจะต้องเรียน เตอ เธอ สองคำนะคะ เพิ่มมา คำนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า เตอ เตอ เป็นเสียงตอเต่า ส่วนตรงนี้ เธอ เธอ เป็นเสียงทอทหาร เรามาดูคำศัพท์คำแรกของบทที่ ห้า กันเลยค่ะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า ตา ตา แปลว่า ตี เห็นไหมคะว่ารูปภาพเขากำลังตีอยู่ เรามาอ่านออกเสียงสระผสมพร้อมเหล่าซือนะคะ เหล่าซืออ่านออกเสียงครั้งหนึ่ง นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มค่ะ ตา ตา เตอ เตอ ตี ตี ตู ตู好的，下一个เธอ เธอ อ่า คำนี้อ่านออกเสียงว่า ทา ทา แปลว่า เขา เขา แล้วในรูปนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เป็นผู้ชาย และถ้าสมมุติว่าเราจะเรียกเขาคนนั้นที่เป็นผู้หญิง เราก็จะเรียกว่า ทา เหมือนกัน แต่ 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 มีแต่นะคะ ทาผู้หญิง จะเขียนไม่เหมือนทาผู้ชาย ทาผู้หญิงจะเขียนแบบนี้นะคะ ทาผู้หญิง ส่วนทาผู้ชายก็ตามที่เขาให้มาค่ะ อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน ต่อไปค่ะ อ่านออกเสียงพร้อมเราซื้อนะคะ ทา ทา เธอ เธอ ที ที ทู ทู โอเคค่ะ เรามาดูคำศัพท์สี่คำด้านล่างกันต่อเลยค่ะ เราลองสังเกตรูปกันก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นรูปปลาโลมาตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วใหญ่ภาษาจีนเราจะอ่านออกเสียงว่า ต้า ต้า นักเรียนวิธีที่จำอักษรได้ง่ายนะคะ เห็นไหมคะว่าต้าตรงนี้จะเขียนแบบนี้ เหมือนคนกางแขน อยู่กว้างๆเลยใช่ไหมคะ อ่าเหมือนเรากางแขนเลย อักษรจีนก็จะจำง่ายเลยค่ะ เราลองใช้จินตนาการดูนะคะ ใหญ่ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ต้า ต่อมานะคะ ตรงนี้ อ่านว่า ตี้ ตี้ ตรงนี้ย่อมาจากตี้ติ ตี้ติ แปลว่าน้องชาย ถัดมาค่ะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า ที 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 แปลว่า เตะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนไปเล่นฟุตบอล เล่นกีฬาฟุตบอล เล่นฟุตบอล นักเรียนพูดเป็นภาษาจีนว่า ที่จูฉิว ที่จูฉิว แปลว่าเล่นฟุตบอล เช่นสมมุติว่ามีคนถามว่านักเรียนชอบเล่นกีฬาอะไร นักเรียนก็สามารถตอบเป็นภาษาจีนได้ว่า 我แปลว่าฉัน喜欢的运动ชอบเล่นกีฬา กีฬาที่ฉันชอบก็คือที่足球我喜欢的运动是踢足球กีฬาที่ฉันชอบคือการเตะฟุตบอลนะคะ ต่อมาเรามาดูคำศัพท์คำสุดท้ายกันเลยค่ะ คำนี้นะคะ แปลว่า กระต่าย เห็นไหมคะว่าเป็นรูปกระต่าย กระต่ายภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ทู่ ทู่ ทู่จื่อ ทู่ แปลว่า กระต่าย อ่า เรามาดูตรงนี้กันต่อเลยนะคะ ช่วยชัวฝึกฝนสนทนา เห็นไหมคะว่าเด็กสองคนนี้กำลังบ๊ายบาย คุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ เขาพูดเป็นภาษาจีนว่า ป้าป่ะ มาม่า ใจเจียน ฟังให้ดีนะคะ ป้าป่ะ มาม่า ใจเจียน แปลว่าอะไรเอ่ย คำศัพท์นี้นักเรียนได้เรียนมาหมดแล้วนะคะ ป้าป่ะ มาม่า ใจเจียน เขาก็บอกว่า คุณพ่อคุณแม่ไว้เจอกันนะ หรือว่าลาก่อน ทำนองว่าไปโรงเรียนก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ตอบกลับมาว่า ใจเจียน ใจเจียน โอเคค่ะ เมื่อเขาบอกว่า เมื่อเขามาถึงโรงเรียน ผู้ชายคนนี้ก็พูดว่า妹妹再见妹妹再见妹妹แปลว่าน้องสาวใช่ไหมคะ แสดงว่าคนนี้เป็นพี่ชายของ เด็กผู้หญิงคนนี้ เขาก็เลยเอ่ยคำเอ่ยประโยคมาว่า妹妹再见และผู้หญิงก็รีบตอบกลับมาเลยว่าใจเจียนเช่นกันใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันต่อนะคะ จากที่ เราได้เรียนคำศัพท์ไปก่อนหน้านี้ เห็นไหมคะ ที่เราซื้อบอกว่าให้นักเรียนลองจำฝึกจำตัวอักษรจีนดูนะคะ ทีละตัวทีละตัวนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า ต้า ต้า แปลว่าใหญ่ คำนี้อ่านออกเสียงว่า ตี้ติ ตี้ติแปลว่าน้องชาย แล้วใจเจียนล่ะคะ ใจเจียนแปลว่า ลาก่อน ต่อไปค่ะคำว่าเมเม เมเมแปลว่า น้องสาว ค่ะลำดับถัดมานะคะ เดี๋ยวเหล่าซือจะ ให้นักเรียนลองฟังเสียง ที่เหล่าซือผันเสียงจากเสียงหนึ่ง เสียงสอง เสียงสาม และเสียงสี่นะคะ ให้นักเรียนฟังและอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ เริ่มค่ะ ตา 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 ทา ถา ถา ท่า ตี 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 ตี้ ทู ถู ถู ทู่ ตู ตู ตู่ ตู้ ค่ะ ลำดับถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะก็บอกว่ากิจกรรมฝึกเขียนพินยินนะคะ ตรงนี้นะคะเหล่าซือก็จะให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นปะ อ่าและส่วนตรงนี้ก็ฝึกเขียน ลำดับ ขีดในภาษาจีนนะคะ เส้นที่เราฝึกเขียน สองเส้นนี้นะคะ เส้นแรกที่งอ แบบนี้แล้วก็จึ๊ดตวัดขึ้นนะคะ เส้นนี้เราจะเรียกว่า โวโกโกแปลว่างอขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปเขิงโกก็คือขีดแบบนี้ก็ลงมาใช่ไหมคะ เป็นสองขีดนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นปะให้เรียบร้อยค่ะ ดูแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะเหรียญอี้เหรียญโยงเส้นจับคู่เหมือนกับบทก่อนๆที่นักเรียนเคยทำมาเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะคำว่าทู่ ทู่จื่อแปลว่า กระต่ายใช่ไหมคะ แล้วก็โยงเส้นไปที่กระต่ายเลยค่ะ ต่อไปคำว่า ต้า ต้าแปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ โยงไปที่ตัวปลาวาฬที่มันตัวใหญ่ ต่อไปคำว่าตา ตา แปลว่าตีลากไปเลยค่ะ อันไหนที่มีไม้แล้วเป็นลูกกลมๆ อืม ต่อไปคำว่า ตี้ ตี้ติ แปลว่าน้องชายใช่ไหมคะ ลากไปที่ผู้ชายที่เป็นเด็กน้อย ตี้ติ ต่อไปคำว่า ที่ ที่แปลว่าเตะลากไปตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปคำว่าทา ทาตัวนี้ ทา ทาที่เป็นผู้ชายเหลือข้อสุดท้ายแล้ว อ่า โอเค ครบทุกข้อแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไปดูใบงานใบถัดไปกันเลยค่ะ 这个就是按听到的拼音圈一圈เขาบอกว่าให้วงกลมเสียงพินอินที่ได้ยินนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่มีในใบงานของนักเรียนนะคะ เพราะเราซื้อตัดออกไป เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราซื้อลองอ่านเสียงพินอินให้นักเรียนฟังและให้นักเรียนลองสังเกต ลองแยกดูนะคะว่าเราพยายามแยกเสียงออกได้หรือเปล่า อย่าลืมนะคะว่าตัวที่เป็นตัว ดี ในภาษาอังกฤษ ภาษาจีนจะอ่านออกเสียงว่าเตอ แต่ถ้าเป็นตัว ที ในภาษาอังกฤษ ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าเธอ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ <coughs> ตา ทา เตอ เธอ ตา เตอ ตู ที ที ตี ตา เตอ ทู ตู เตอ ทู ตา ทู ทา ตู ทา เธอ ตา เตอ ตี ที ตู ทู อันนี้อ่านว่า ทู ตู เธอ ตี ตู ทู อ่า นักเรียนก็บอกว่ายากเกินไปค่ะ แยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยๆฝึกกันไปค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราตูอีตูเสียอีเสีย ก็เหมือนกับที่เราซื้อได้อธิบายไปก่อนสไลด์หน้านี้แล้วนะคะ ว่าอันนี้เขาทักทายว่าเมเมใจเจียน เด็กผู้หญิงคนนี้ก็รีบตอบกลับมาว่าใจเจียน ตรงนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการเขียนตามรอยเส้นปะก็คือการเขียนลำดับเส้นค่ะ แล้วก็คัดอักษรจีนนะคะ เรามาดูเส้นแรกเลยนะคะ จะเป็นเส้นโวโก ก็คืองอแบบนี้แล้วก็ตวัดขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นเหิงโก โกก็คืองอใช่ไหมคะ เหิงโก下一个就是横折狗ก็คือขึ้นสูงแล้วก็หักลงล่างแล้วก็งอเข้านิดนึงนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์ค่ะ คำแรกต้า คำที่สองตี้ คำที่สามเม่ คำที่สี่ เจียน ตรงนี้นะคะ เราซื้อได้แปะวิธีการคัดให้นักเรียนในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ เราซื้อแปะไว้ในโน้ตแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนที่ทำใบงาน ทำหน้าหนึ่งเว้นหน้าหนึ่ง เราซื้อก็ให้ตามคะแนนที่นักเรียนทำมาค่ะ ส่วนใครที่ส่งใบงานเก่าของเหล่าซือ โดยที่ไม่เขียนมาสักแผ่นหนึ่ง หนูว่างมาให้เหล่าซือ เหล่าซือก็ว่างคะแนนให้หนูค่ะ ให้นักเรียนเขียนใบงาน ที่จะนำมาส่งเหล่าซือให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปวิดีโอบทที่ ห้า นะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือไม่เข้าใจตรงจุดไหนก็สามารถทักถามเหล่าซือได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ใจเจียน。